ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการจะสร้างความไว้วางใจหรือสร้างทัชให้กับลูกวัยรุ่นที่เรา ไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้เลี้ยงเขามานะครับเราอาจจะต้องมีภาระหน้าที่ที่ทำให้เราต้องไปอยู่ที่อื่น แล้วการจากมาเนี่ยก็มาด้วยความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่มากพอนะครับ เขาอาจจะมีกำแพงอาจจะมีอคติหรืออาจจะยังไม่สามารถผูกพันกับเราในวันที่เราจากเขามาได้ แน่นอนว่าตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายนักที่เขาจะสามารถเอาตัวเข้ามาหาเราหรือเวลาที่เราเอาตัวเข้าไปใกล้เขาอยากจะปฏิสัมพันธ์กับเขาอ่ะ มันก็ จะเกิดอาการต่อต้านหรือเกิดความรู้สึกที่ ไม่สนิทใจสักเท่าไหร่นะครับเด็กวัยรุ่นหลายคนเป็นแบบนี้ผมในอดีตก็มีความรู้สึกแบบนี้นะครับดังนั้นเข้าใจในฝ่ายของคุณแม่เลยว่ามันเจ็บปวดแล้วมันก็รู้สึกว่าแย่แค่ไหนกับการที่ลูกรู้สึกไม่อยากคุยกับเราลูกไม่อยากอยู่ใกล้เราลูกไม่เอาเราแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคุณแม่และให้กำลังใจผ่านวิดีโอนี้ก็คือว่า มันต้องใช้ระยะเวลาและความพยายามอย่างมากที่จะดึงความไว้วางใจเหล่านั้นกลับคืนครับหรือมันอาจจะไม่เคยมีอยู่กันเลยก็ได้มันก็ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงในการสร้างสิ่งเหล่านี้มันขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้ว มันสร้างขึ้นมาได้ทุกครอบครัวนะครับผมเจอทั้งครอบครัวที่เขาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เจอทั้งครอบครัวที่ใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถทำให้ลูกกลับมาไว้วางใจหรือมาสนิทใจกับเราได้มันมีทั้งสองแบบนั่นแหละปัจจัยสำคัญก็คือมันอยู่ที่ความ ต่อเนื่อง ความต่อเนื่องเนี่ยสำคัญมากๆเลยแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่กับลูกแต่เรายังหาทักทายคอหารายหาลูกตลอดเวลา ความต่อเนื่องไม่ได้แปลว่าต้องเป็นทุกวันเนาะแต่ความต่อเนื่องหมายถึงว่า จะต้อง ทักไป ในช่วงเวลาเดิมๆในช่วงวันเดิมๆ ต่อเนื่องไม่ขาดสายสัปดาห์ละวันสัปดาห์ละครั้ง วันละครั้ง2วันครั้งก็ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ เราเองอาจจะต้องทำต่อเนื่องอันที่2สำคัญกว่าความต่อเนื่องก็คือ เนื้อหาที่เราพูดคุยกับลูกอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าโอ้ต่อเนื่องหมายถึงทักไปทุกวันแต่ก็ทักไปคำถามเดิมๆเป็นคำถามที่น่าเบื่อเป็นคำถามที่มันไม่ได้เหมาะกับ การคุยกับลูกวัยรุ่นเลยนะฮะเช่นถามไปว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนเป็นยังไงบ้างทำการบ้านหรือยังกินข้าวหรือยังคุณลองนึกภาพที่ใครก็ตามทักคุณแบบนี้ทุกวันในคำถามเดิมๆตลอด365วันนะ ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะต้องเบื่อตั้งแต่30วันแรกแล้วอะคือมันจะต้องเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆดังนั้นเวลาที่เราจะคุยกับลูกทักไปหาลูกหรือแสดงความห่วงใยแสดงความคิดถึง อย่าใช้แต่รูปแบบของคำถามเดิมๆ คุยไม่เก่งคุยไม่เป็นเรื่องนี้เป็นหน้าที่ที่เราต้องฝึกฝนตนเองนะครับ คุยเรื่องไร้สาระกับลูกให้เป็น รู้ให้ได้ว่าลูกชอบอะไร ลูกชอบมอไซค์ลูกชอบเกม ลูกชอบ อะไรเนี่ยคุยเรื่องนั้นทักไปทิ้งข้อความ เกี่ยวกับเรื่องนั้นให้ได้นะครับเนี่ยสำคัญมากๆเลย บางคนต่อเนื่องแต่เป็นความต่อเนื่องที่น่าเบื่อ มันก็ไม่มีวันเกิดขึ้น และอันที่3อันนี้สำคัญมากๆปัจจัยนี้ คุณอาจจะต้อง ให้อภัยตนเองใน อดีตหรือในสิ่งที่ผ่านมาที่คุณได้ทำหรือไม่ได้ทำมันลงไป พ่อแม่หลายคนไม่สามารถที่จะสร้างความไว้วางใจ ระหว่างเรากับลูกให้มา เหมือนเดิมได้ หรือสร้างให้มากขึ้นกว่าเดิมได้ เพราะเราก็รู้สึกว่าเราผิดมากๆกับในอดีตที่ทิ้งเขาไว้ หรือกับในอดีตที่เราในปัจจุบันที่เราไม่ได้อยู่กับเขา การรู้สึกผิดเป็นเรื่องที่ดี เพราะการรู้สึกผิดเป็นบ่อกเกิดแรกที่ทำให้เราทำในสิ่งที่ถูก แต่การรู้สึกผิดจนถึงขั้นโทษตนเอง หรือ โบยตีตัวเองตำหนิตัวเองบ่อยๆ อันนี้ไม่ใช่เรื่องดี ให้อภัยตัวเองครับ ให้อภัยตัวเองให้เป็น แล้วคุณจะค้นพบว่าการที่คุณเริ่มให้อภัยตัวเองเป็น มันส่งผลต่อความอ่อนโยนที่เรามีกับลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณไม่อยู่กับลูก ลูกคุณทำผิดบางอย่าง มันจะทำผิดหลายเรื่องอยู่แล้วครับ ไม่ต้องทำผิดบางอย่างหรอก คุณจะได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับการทำผิดหรือความไม่น่ารักของลูก คุณจะให้อภัยลูกเป็น และนั่นแหละ มันก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าเราพยายามอยากจะเข้าหาเขา ด้วยใจจริง ผมอยากให้ทุกคนนึกถึงการมีกำแพงนะ คุณลองนึกภาพเดี๋ยวถ้าคุณมีกำแพงทางใจกับใครสักคนนะ คุณจะต้องใช้เวลาพิสูจน์คนคนนั้นมากแค่ไหน ว่าเขาคนนั้นเปลี่ยนแปลงตนเอง แล้วก็ดีกับเราจริงๆแล้วหรือเปล่า ลูกวัยรุ่นก็จะพิสูจน์คุณเหมือนกันครับ เขาจะพิสูจน์ว่าคุณจริงใจหรือเปล่า คุณเสแสร้งหรือเปล่า คุณแกล้งมาทำดีเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของเขาหรือเปล่า เขาจะพิสูจน์คุณครับ และแน่นอนถ้าคุณมีหัวใจที่ใหญ่พอ ปล่อยให้เขาพิสูจน์ ในขณะเดียวกันก็พัฒนาตนเอง เสริมสร้างตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย ยกระดับตัวเองไป สุดท้ายเขาก็จะค้นพบว่า เฮ้ย แม่คือของจริงเว้ย พ่อคือของจริงเว้ย คนคนนี้คือของจริงสำหรับเราเว้ย เขารักเราแบบไร้เงื่อนไขจริงๆเว้ย คราวนี้เขาก็จะค่อยๆเปิดใจให้กับคุณเอง ต้องใช้เวลาความอดทน และที่สำคัญความเข้าใจครับ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ท่านนี้และคนอื่นด้วยนะครับ